ห้าวิธีสะกดใจผู้ชายให้คิดถึงเราตลอดเวลา ข้อหนึ่ง ทำให้เขาเป็นคนพิเศษสำหรับเรา ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าสาวๆเนี่ยอยากให้แฟนคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา เวลาที่เขาอยู่กับคุณ คุณควรที่จะเอาใจใส่ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะ อย่างเช่นทำอาหารอร่อยๆเนี่ยให้เขาทาน ทำสิ่งที่เขาชอบดูแลเขานะคะ ซึ่งเมื่อเวลาที่ห่างไกลกันนะคะ มีเหตุจำเป็นที่จะต้องห่างไกลกันเนี่ย เขาจะรู้สึกโหยหา และก็คิดถึงคุณทุกช่วงเวลาชีวิตของเขานั่นเองค่ะ ข้อสอง ใช้น้ำหอมกลิ่นที่เขาชอบ การใช้น้ำหอมนะคะ เป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับสาวๆได้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนนะคะ ไม่เคยฉีดน้ำหอมเลย หรือคุณรู้สึกว่าคุณฉีดแล้วคุณแพ้นะคะ คุณก็หากลิ่นน้ำหอมที่มันเป็นกลิ่นอ่อนๆก็ได้ อาจจะเป็นกลิ่นสมุนไพร กลิ่นแป้งก็ได้นะคะ มาฉีด ซึ่งเวลาที่แฟนคุณเนี่ยเขาอยู่ใกล้คุณนะคะ เขาจะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆ ทำให้เขาเนี่ยอยากกอด อยากหอมคุณ และเป็นการเพิ่มความทรงจำได้เป็นอย่างดี เวลาที่เขาเนี่ยห่างไกลคุณ เขาจะจำกลิ่นตัวคุณได้นะคะ และทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณตลอดเวลานั่นเองค่ะ ข้อสาม พูดชมเขาอยู่เสมอ ผู้ชายนะคะ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยชอบให้แฟนเนี่ยชมนะคะ สาวๆคนไหนเนี่ยที่ไม่เคยชมแฟนเลยนะคะ ก็ควรที่จะหัดชมบ้างนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเอ้ยไม่อยากชมหรอกครู เดี๋ยวแฟนหนูจะเหลิงนู่นนี่นั่น ไม่จริงนะคะ ผู้ชายยิ่งชมบ่อย เขายิ่งจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยรักเขา คุณแบบว่า เอ่อ เห็นเขาเนี่ยเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ แต่การชมนั้นต้องออกมาจากใจแล้วก็เป็นความจริงนะคะ อย่างเช่น เขาอาจจะตัดทรงผมมาใหม่ คุณก็ชมว่าอุ๊ยวันนี้เธอดูหล่อจังเลย หรือว่าเขาแต่งตัวแบบว่าซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ คุณก็บอกว่าอุ๊ยชุดเนี้ยเข้ากับเธอจังเลย ซึ่งเวลาที่เขาเนี่ยได้อยู่ห่างไกลคุณเนี่ย เขาจะระลึกถึงคุณนะคะ และคิดว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ เอ่อ รักฉันจริงๆ และทำให้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลานั่นเองค่ะ ข้อสี่ สัมผัสตัวเขาอย่างเบามือ ถ้าเกิดว่าสาวๆมีแฟนนะคะ แล้วอายแล้วก็ไม่กล้าที่จะสัมผัสแฟน คุณนุชแนะนำให้คุณเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ การสัมผัสอาจจะเป็นการลูบแขนก็ได้นะคะ หรือว่าลูบหลังเขาสัมผัสมือเขาเบาๆ โอบกอดเขาเบาๆ ซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าการที่เราเนี่ยสัมผัสเขามันเป็นเหมือนการที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเรารักเขารู้สึกดีกับเขานั่นเองนะคะ การสัมผัสเนี่ยทำให้ คู่รักเนี่ยเติมเต็มความรักให้แก่กันได้ด้วยนะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่ห่างไกลจากคุณ เขาอาจจะเจอผู้หญิงต่างๆมาล่อตาล่อใจ แต่เขาเนี่ยก็จะยังคงระลึกแล้วก็คิดถึงคุณเสมอ โอ๊ย ฉันมีแฟนฉันนะ ฉันมีแฟนแล้วนะ และแฟนฉันเนี่ยก็รักฉันด้วย ซึ่งทำให้ตัดปัญหาเรื่องการนอกใจไปได้ด้วยนะคะ สาวๆ ข้อห้า เว้นระยะห่างให้ความคิดถึงทำงาน ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ สาวๆหลายๆคนเนี่ยคุณนุชเข้าใจนะคะว่าคุณก็รักแฟนคุณมาก คุณอยากอยู่กับแฟนตลอดเวลา อยากทำอะไรด้วยกัน อยากไปไหนด้วยกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบนี้นะคะ จะทำให้ความคิดถึงลดน้อยลงดังนั้นแล้ว เราต้องเล่นเกมความคิดถึงนะคะ อย่างเช่น ปล่อยให้เขาเนี่ยได้มีพื้นที่ส่วนตัวเขาบ้าง ได้ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนเขาบ้าง ไปแคมปิ้งกับเพื่อนเขาบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คนสองคนอยู่ห่างกันเนี่ย จะทำให้ความคิดถึงทำงาน ทำให้เขาเนี่ยโหยหาอยากกลับมาหาคุณเร็วๆ ดังนั้นแล้ว สาวๆ อย่ากลัวนะคะว่า เอ้ย เดี๋ยวเนี่ยปล่อยให้เขาไปมีพื้นที่ส่วนตัว เขาก็จะลืมหนูสิ เขาก็จะมีคนอื่นสิ แบบนี้เนี่ยยิ่งจะทำให้เขามี เพราะว่าคุณระแวง คุณไม่เชื่อใจเขา ควรปล่อยให้ผู้ชายนะคะ ได้เป็นอิสระมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาบ้าง แล้วเขาจะรักแล้วก็คิดถึงคุณคนเดียวนะคะ และนี่ก็คือ ห้า วิธีที่จะสะกดใจผู้ชายให้คิดถึงเราตลอดเวลาสาวๆ ลองเอาเคล็ดลับที่คุณนุชพูดมาเนี่ยไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ